มาสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการปะทะกันระหว่างเทพสงครามโนสองนะ อย่างชาลอตนะครับ กับ Yena นะ ตัวในตำนานที่เรียกได้ว่าผ่านไปกี่ patch เธอก็ไม่เคยกากลงสักที บอกเลยว่าตานี้นี่มันจัดนะ ยี่สิบ นาทีบวกๆแน่นอนนะครับ เกมนี้นี่คือสูสีกันมากๆนะ ต้นเกมเหมือนผมจะได้นะครับ แต่ว่ามีหนึ่งตัวทีมเขาที่ทำทีมผมปั่นป่วนมากๆนะ คือป่าทีมตรงข้าม มาดูกันว่าสไตล์การเดินเกมเขาเดินยังไงนะครับ ถึงทำให้ทีมผมปั่นป่วนได้ขนาดนี้ ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะฮะ ไว้ไปเจอกันในเกมครับผม
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ อาร์ โอ วี
แล้วใครเขาร้องอะไรนะครับ <laughs> เอาโอเคมา วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่อย่าง Yena นะครับ อยู่กันใน rank Supreme ประมาณ หกสิบ กว่าดาวนะ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับ ตานี้ก็จะมาชนกับชาลอตนะเรียกได้ว่าเป็นราชา
ความเชื่อใจนี้
offlane อีกหนึ่งตัวเลยก็ได้นะครับ
ราคาแพง
ผมให้เป็นรองแค่ฟอร์เรนตัวเดียวนะ ถ้าเจอคนเล่นเป็นนี่โคตรอันตราย แต่สุดท้ายแล้วไม่ตายตัวนะครับ อยู่ที่ฝีมือการเล่นของแต่ละคนด้วยเนาะ อันนี้ผมก็หยิบ Yena มานะครับ มันก็พอที่จะชนกับชาลอตได้เหมือนกันนะ
ผลไม้พิเศษ
อาจจะไม่ได้ชนะขาดแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
โหผมโดนเขากดแล้วนะอย่างนี้ แต่ตีมี่นี่ก็เหมือนจะวิ่งมาทำเรานะ แต่ผมไม่สองก่อนเขาเนี่ยสิ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะ จังหวะนี้ skill ยัดไปก่อนหนึ่งทีนะครับ หลอกล่อแล้วปาสวนใบไปหนึ่งที จังหวะนี้ตีมี่ดึงมาโตดใส่หน้าแล้ว อือหือ damage ปิดไม่พอจริงๆนะ หรือว่าเขาดูดเลือดจาก creep ไปก็ไม่รู้ผมไม่ได้มองอ่ะ เออ ดูเอานะครับ ขนาดตีมี่มา gank ขนาดนี้นะ ยังเอา first blood ไม่ได้เลยนะ เสียดายมาก แล้วผมจะตายเอาให้ด้วยเนี่ย ก็ไปเก็บเลือดหลังป้อมมันก่อนดีกว่านะ อันนี้ก็ยังไม่กลับบ้านนะครับ รอรับ wave ก่อนนะ
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ ดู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 เขากด มาดิ มาดิ อยากกดต้องแลกเลือดเพื่อน เออ ถ้าอย่างนี้ก็พอคุยกันได้อยู่นะครับ อ้าวแล้วเรียบร้อยตีมี่มารับจบนะ สวยงาม โอเค เราต้องถอยออกมาก่อนนะแบบนี้
ไอ้โรมี่กูตึงเกินไอ้สัส ตอนกูเล่นอะเด็ก
อืม นึกว่าจะเข้ามานะ โอเค เดี๋ยวรอเขาเคลียร์ wave นะครับ
กูจะเล่นตึงขนาดนี้มึงสอนกูเล่นเลย
อันนี้ต่อให้เราจะเคลียร์ในบ้านก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลยนั่นแหละ ถ้าอ้อยเขาตัดสินใจเล่นผมก็รับมือยากอยู่
หากเป็นศัตรู ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
โอเค แต่ตอนนี้เราเลเวลสี่แล้วนะ ก็ค่อยสบายตัวขึ้นหน่อย อืม จริงๆเราควรวิ่งไปเติมล่างนะ สองนาทีแล้ว แต่แบบดูเลือดเราดิ เดินไปนี่โดนดักระหว่างทางก็เกมอยู่เหมือนกันนะ โอเค แต่เป็นทีมผมนะครับ ที่เก็บมังกรมาได้นะ ตรงนี้อาศัยช่วงชุลมุนเคลียร์ creep ไวเลยแล้วกัน แต่เหมือนชาลอตจะไม่ยอม ก็มาดิเพื่อน ก็มาดิ เอ้ย ไหวปะวะ ไหวปะวะ ฮึบ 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 อื มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห ตอนเล่นอยู่นี่ <laughs> ใจเต้นตึบตึบตึบเลยนะ โอเค แต่ก็เป็นเราที่ได้มานะครับ อ่า ถ้าสังเกตช่วงนี้ทีมผมจะกอบโกยค่อนข้างเยอะเลยนะ เดินเกมแบบสะดวกสบายมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงที่สบายอยู่นะ เดี๋ยวจะเริ่มพลาดบ่อยๆแล้วมาดูกันว่าจะพลาดเพราะอะไรนะครับ โอเค อันนี้เราก็เคลียร์ไปเลย เบ้ง เบ้ง เอา เอาก็ได้นะเพื่อน แต่ว่าไม่เล่นด้วยหรอก <laughs> กลัว กลัว กลัวเขาซ้อน ผมลืมมองว่าคีร่าจะมา โอเค แต่ได้อยู่นะครับตรงนี้ สวยมากเพื่อน
เดี๋ยวนะ
อ่า ตอนนี้สกอร์โดยรวมก็ ห้าต่อศูนย์ แล้วนะครับ
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
โอเคเคลียร์ไป ปื ด เบ้ง โอเค สวย เอ่อ มาย้อนดู replay ตัวเองก็งงเหมือนกันนะครับ ยืนวนเอาอะไร <laughs> จริงๆเราควร warp กลับตั้งแต่เคลียร์เสร็จเลยนะ หรือว่าตอนเล่นอยู่ผมอยากวัดกับไอ้นี่มั้งเนี่ย อยากวัดกับอ้อยมั้ง ก็เรียบร้อยไปนะครับ โดนเก็บไป ตรงนี้คีร่าก็มาไล่บอลนี่ เอ้ย <laughs> น่าจะแบบ น่าจะแบบ ตายแน่นอนอะไรอย่างงี้ป่ะ ก็เลยไม่ได้กดตีอีกหนึ่งที ผมเคยเป็นอยู่นะอะไรแบบนี้ กะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
คำนวณ damage ผิดนะครับ ก็เป็นจังหวะน่าเสียดายกันไป ตอนนี้ สี่ นาทีแล้วนะครับ เราต้องรีบไปกันบ้านนะ เพราะว่าชาร์ลอตมันเตรียมจะมาตุ๋ยละ โอเค ยังเคลียร์ได้อยู่นะ ระหว่างนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้ทำนะ คือ creep มันหมดทุกเลนเลยนะครับ จะแย่งเต่ากับชาร์ลอตต่อก็ได้ หรือว่าจะเดินไปเติมกับเพื่อนก็ดีนะ อันนี้ผมเลือกที่จะเดินไปเติมกับเพื่อน แต่เหมือนจะตัดสินใจช้าไปนิดหน่อยอ่ะ
โลโลโดนโดนตันอยู่โลโดนตันอยู่
อืม creep มันมาแล้วไง
เพชร
อันนี้เราก็ต้องรีบกลับนะครับ ทิ้งถาวรไม่ได้นะ
ไม่ชุบไม่มีชุบ
มันจะเป็นจุดบอดที่ทำให้ทีมตรงข้ามได้เปรียบเรานะครับ และอีกอย่างชาร์ลอตก็จะได้ฟาร์มฟรีนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นข้าจะยอมไม่ได้ เฮ้ยยะ ฟี
ผมแล้วมี
flicker เบ้งเรียบร้อยครับ ชาร์จลมคมกริป อะไรครับนั่น โอเค แต่ว่ายังได้อยู่นะ โห เสีย flicker ไปฟรีๆเลยนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ถ้ารู้ว่ามันจะไม่โดน
เตรียมพร้อม
แต่มันไม่รู้ไง เอาโอเคมา
น่าจะยิง
มาดูกันว่ารอบนี้อ้อยจะมากระทืบผมอีกไหมนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนาดตัวยังไม่มาเสียงก็ได้ยินแล้วเหมือนรู้อนาคต เรียบร้อยนะครับ เออเมื่อไหร่จะเลิกประมาทกับชีวิต จริงๆเราควรกลับบ้านนะครับ อะไรแบบนี้ มีบทเรียนจากตัวแรกก็อย่าให้ตัวที่สองเกิดขึ้นอีกนะครับ ถ้ามีตัวที่สองก็อย่าให้มีตัวที่สาม อ่าแล้วก็มาจับตาดูที่เลล่างครับ จังหวะนี้เลี่ยๆเข้าไปกวนแบบชงเชงชิงชังแล้วปล่อยบอลไป โอ้โหแต่ว่าไม่น่าจะโดนนะครับแวลเลตเขาหนีไปได้ตรงนี้ติมี่ก็ยังคงรอดชีวิต แล้วเหมือนจะตามไปตด แต่ว่าภาพตัดมาที่ Yena เกิดและ skill หนึ่งไปหนึ่งที มาโยกย้ายกันมาที่ offlane เหมือนเดิมนะตากล้อง ไปยืนเลนกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้กลัวเรื่องของชาลอตจะเกิดไม่เกิดนะ ผมกลัวอ้อยมาซ้ำผม บ่อยๆแล้วเนี่ย อืม โดนอ้อยเก็บไป
คนล้วนมีจุดอ่อน
สองตัวแล้วนะครับ ตายเพราะเขาตลอดเลย มาดูกันว่าตัวที่สามผมจะล่วงเพราะใครนะ
ประกบดาบ
ตอนนี้เราเวลแปดเท่ากันเพื่อน มีอะไรคุยกันได้ มาดิ อุ้ยอุ้ยเจ็บอันนั้นน่ะ ถ้าไม่มีป้อม ผมบอกเลยว่าเอาสุด โอเค เก็บเลือดไปนะครับ มาแย่งไหม ชาลอต ไม่มา อุ้ย แต่ว่าป้อมกลาง น่าเสียดายมากฮะ โดนคลิปธรรมดาตีล้มไป
ผลไม้พิเศษ
ตรงนี้เปิด ulti เคลียร์เลยนะครับ ชาลอตอยู่ในพุ่มหรือเปล่า หรืออยู่ไหน เจ้าจงแสดงโต โอเค เฮ้ย ขืนนี้ข้ามไม่ได้เหรอวะ ไม่ค่อยได้เล่น Yena บ่อยนะครับ มันแบบเลยไม่รู้เหลี่ยมรู้มุมสักเท่าไหร่ อืม ไป ไปก่อน ไอ้นี่ไปก่อนมาแต่ถ้าตัวนี้คุยได้
หากเป็นศัตรูแล้ว
เฮ้ย จิ้มเหมือนรู้ จิ้มเหมือนรู้ว่าผมอยู่ ฟืดเบ้ง เรียบร้อยครับ มันมาอีกแล้ว มาดิเพื่อน ก็มาดิ เออ แค่นั้น จังหวะนี้ครับ พยายามจะเล่นต่อ คีล่าอันติหมดสไลด์สองแล้วโดด อื้อหือ พื้นกระจุยนะ มา <laughs> มันมาแล้วเพื่อน โหเวลเก้ากับสิบเอ็ดอะ ผมเห็นอนาคตว่ะ ไม่เป็นไรเพื่อน เอาใหม่นะ เอาใหม่ เช็คสกอร์ล่าสุดอ้อยจัดไปเอ่อหกศูนย์แล้วนะครับ ทีมเขานี่เป็นสกอร์อ้อยหก kill อะ ที่เหลือก็เพื่อนเขาเป็นใครอีกหนึ่ง เป็นไวโอเลตอีกหนึ่ง ส่วนร่วมอ้อยนี่คือ
รวมกันเราอยู่
<laughs> เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะทีมเขาอะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เอาเยอะเกินอ้อยตัวนี้ ตอนนี้ผมก็เริ่มแหย่งๆเขาแล้วเหมือนกันนะ เราต้องรอบคอบมากกว่านี้แล้ว จะไปแบบมัวเชิงไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะแพ้เอานะครับ จากที่เล่นง่ายๆ เลนล่างคือแบบชุลมุนเกิน ตอนนี้คือป้อมเราเสียเปรียบหมดเลยนะ บนกลางล่างโดนหมด ทีมเขายังเหลือบนกลางล่างครบเลย เออ แล้วโหอ้อยพังงาด เอาหมดตี้แล้วน่ะ โอ้หมดตี้จริง โอ้ยอ้อยซัด triple ไปแล้วนะครับ ตานี้อ่ะ ผมรอดักก่อนแล้วกันนะ เผื่อเขาจะเดินมา ยังไง มังกรก็ไม่ตีนะครับ ไม่โผล่อะไรเลย เอ่อ ระหว่างนี้ก็ทำ wave ไปเลยแล้วกันนะครับ
ผลไม้พิเศษ
แล้วก็อย่าพยายามเดินไปจุดที่คาดว่าเขาจะอยู่นะอันนี้ก็แล้วแต่ sense ของแต่ละบุคคลนะครับ
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอัมเบรา
ดูดูกันเอาเด้อ กีฬาบอกสายเข้าใครโทรมา แฟนเก่าป่ะเพื่อน เอ่ม ปล่อยลิเลียเคลียร์กลางไปนะครับ เราก็เคลียร์ล่าง อันนี้เริ่มจะสูงแล้วนะ ถ้าเคลียร์ตรงนี้ผมว่าในเกมแบบนี้ค่อนข้างสูงเลย ถ้าเขามาปิดก็อันตรายอยู่ แต่ดูแล้วเหมือนจะเทไปบนหมดอะนั่นไง ปล่อย dark เคลียร์ล่างนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ เรามาเคลียร์ wave นี้หายไปก็พอ แล้วก็รีบวิ่งไปเติมเพื่อนแล้วกัน คีล่าผมโดนรัวๆมากตานี้ อืม ถ้าผมอยู่ในพุ่มตั้งแต่แรกผมจะจัดเขาซะหน่อยนะ เอาอี โอเคครับ วิ่งมาปิดเลนบนหวังว่าเขาจะหนีไม่ทันนะ ถึงหนีไม่ทันผมก็ <laughs> ไม่มั่นใจสักนิดเลยว่าจะฆ่าเขาได้
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอด
อ่ะแต่ถ้าไอเนี้ย มาเพื่อน ผมค้ำให้อยู่ ไป อืดเออ สวยครับ ยังไงต่อไหม โอเค
มาบอนนี่มา
อยู่ดีๆก็โดนดีดกระเด็นออกจากไฟนะ แต่ก็คุ้มอยู่นะครับ ได้ไวเลตมาตัวหนึ่ง มันจะเอาให้ได้ว่ะป้อมกลางเนี่ย ก็กันกลางได้เสียล่างนะครับ เราตามกันไม่ไหวจริงอะไฟก็ต้องไฟนะครับ ป้อมก็ต้องกันมันยากด้วยไง ตรงนี้เขามีมันม่วงอะ ได้แค่นี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้ว ระหว่างนี้ก็เคลียร์
ความเชื่อใจนั้น
creep ออกกันบ้านไปนะครับ หาตั้งไปด้วยนะ เอ่อ ใจก็อยากไปเคลียร์มันม่วงที่เลนบนนะ แต่ผมกลัวคนจะมาซ้อนเหลือเกิน เอ้ยแต่คีร่าอยู่กับผมวะ งั้นเดี๋ยวเราออกไปเคลียร์เลยแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็มีสองอะ ใครจะมาก็ต้องคิดดีๆอะ มันมาอีกแล้ววะ นี่คิดหรือยังเนี่ยโหนมาเนี่ย โอ้โห ดูมันเอาสุดจริงๆนะ เอ้ยแต่ไหวนะ เอาดี ไหวนะเพื่อน ไปไปไปเล่นเล่นเล่น เออ อย่างน้อยก็แลกนะครับ ได้ shutdown ด้วย คุ้มคุ้ม
ฟิกเวลฟิกเวลฟิก
ป่าเขาป่าเราแลกกันได้อยู่ โอเค ถอยดีกว่า เพื่อน love ลงมาหาตังค์แป๊บหนึ่งนะครับ กลับบ้านให้เป็นตัวเลือกสุดท้ายของชีวิต ตอนนี้ยังไม่อยากกลับ อืม เคลียร์ล่างแป๊บ creep มันเข้าพอดีนะ โอเค ถอยถอยถอย
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
โหตีมีนี่แบบ แว้นจัดเลย เดินห้าวจัด จะเอาให้ได้ว่างั้นเถอะ มา จะเอาก็ต้องเอาอะ ไปครับ อุ๊ย โดนล็อกขา ตรงนี้ชาร์ลอตล้ำ โอเค เปิดชุบสวยนะครับ แต่ว่าจะรอดกลับมาไหมก็อีกเรื่อง ด้วยความที่เป็นลิเลีย โอ้โห สุดยอดแม่นาง ความพิ้วนี้ท่านได้แต่ใดมา แง่ละลิเลียนะ โอเค สวย
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
เอ่อรอชีวิตกลับมาทุกคนนะครับ มา set creep เอาใหม่ เอาใหม่ มันต้องมีสัก fight แหละที่เราจะได้สวนอะ โอเค creep กำลังเดินมา อุ้ยโดนล็อกคลิปละ เฮ้ย ได้อยู่
ไวโอไวโอไม่มีฟิกไวโอไม่มีฟิกซ้อนอ่ะ
ตรงนี้ สวย อื้อ เรียบร้อยครับ เก็บ carry เข้าไปได้ แล้วอ้อยยังไง ดักหน้าไม่ให้ไปสวย
อ้อยได้อ้อยได้
ได้ อันนี้สวยจัด โห ไม่พ้นว่ะ โอเค แต่เพื่อนผมยัง ยังเล่นกันได้อยู่นะ
ถ้าพอนะ
แต่เหมือนจะไม่ต่อแล้วนะครับ เออ แยกย้ายกันดีกว่านะ อยู่ต่อก็น่าจะไม่ ไม่ ไม่ได้อะไรหรอก เผลอๆจะเสียให้ด้วย อืม ตอนนี้รูปเกมก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แบบทรงๆกันอยู่อย่างนี้เนี่ยแหละ เราก็ยังคงเป็นฝ่ายที่รับทีมเขาอยู่นะ ถ้ายังไม่ได้ไฟขาดจ๋าๆแบบเก็บหมดตี้อะไรอย่างนี้ ก็ต้องรับต่อไปนะครับ ทีมเขาถ้าสังเกตนี่อ้อยพังงาดตัวเดียวเลยนะ
เนี่ยสิ
จริงๆ
สิบสี่นาที
ถือว่าเล่นดีมาก
หลังชาลอตละ
โอเค เลนกลางชาลอตอยากจะเล่นนะครับ แต่ทีมผมก็เยอะเกิน ยังไงได้หรือเปล่า คีร่าเหมือนจะโดดเข้าไปแต่น่าจะเหยียบไม่โดนนะ ตอนนี้เล็งเป็นเอ่อ infinite ไว้นะครับ แต่ว่าจะเอาได้ไหมก็อีกเรื่อง ค่อนข้างที่จะยากอยู่ เราก็มาทำหน้าที่ offlane ที่ดีนะ คอยเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะครับ อย่าให้ creep ตกตกอ่ะ เออ โอเค จริงๆป้อมล่างก็อยากได้นะ เดี๋ยวลองดันดูก่อนนะครับ ถ้าเขาไม่มีใครมากันเนาะ บนสามโหเขาเก็บ dark ไปละ
อันนี้จริงนะ
เลนล่างก็ยังอยู่กับเจ้านี่เจ้าเดิม ตอนนี้ผมก็เริ่มจะสู้เขายากแล้วมั้ง เพราะฉะนั้นถอยเอาชัวร์ก่อนดีกว่านะครับ มาเปิดเป็น Abyss Dragon โอเค
ก็ก็จะร้านนะ
ตีป้าย ตีป้าย ตีมี่โซนดีมาก ห้อยโหนมาอยากจะเล่น แล้วตรงนี้ลัมเบอร์ทุบไปก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต่างคนต่าง skill วุฒ skill ว่าวกันไป เอาไงดี เอาไงดี ลิเลีย โอ้โหเกือบแล้ว ถ้าไม่มีตบกระเด็นออกมานี่เป็นเรื่อง
ชาลอตดูดูดูก่อน
เฮ้ย มาอยู่เพื่อน โอเค สวย อื้อหือ โดนดึง flicker ได้ เบ้ง โอ้โห รอดรอดรอด ไปแล้วจ้า โอเค สวยครับ ปลดเกิดอ้อยด้วยนะ เรารอดอีกต่างหาก บอกเลยว่าหวั่นเลียบหวั่นเลียบ โอเค เคลียร์ creep ล่างไปนะ ป้อมล่างก็ยังไม่ได้สักที อืม ตอนนี้ก็ สิบสี่ นาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งนาทีสุดท้าย ชี้ชะตาชีวิตตานี้แน่นอน
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
มาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป การเอาก๊อตครั้งนี้ผมเชื่อเลยว่ามีโอกาสกว่า
ของอันดูรา
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะชี้ผลแพ้ชนะในตานี้ timing สิบสี่ นาที คนเป็น offlane ก็ต้องรู้ตัวเองเลยนะครับ เพื่อนๆ ต้องคอยมาเคลียร์ creep ให้สูงไว้นะ อย่างตาเนี้ยผมว่าผมพลาดอยู่ ไม่ได้วิ่งไปทำบนนะครับ เราต้องดูแล้วว่า God Slayer เนี่ยเกิดล่างใช่ไหม จริงๆเราควรฉีกไปบนนะครับ ไปทำ creep ให้สูงไว้กว่าเขาอะอืม แต่อันนี้ผมผมไม่ได้ดูไง เดินชิว ปล่อยเบลอ โอเค เดี๋ยวมันจะมีผลนะครับเดี๋ยวรอดูนะว่าจะยังไง
หากเป็นศัตรูแล้ว
เลล่างก็ดันอยู่ตอนนี้
เจ็บสยอง
เอาเหรอ อืม
ประกบดาบถอยกำลังไป
อืม อืม ได้แค่นี้แหละ
นะเคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อน
ผมผมว่ามัน มัน มันไม่ถั่วต้วมอ่ะเพื่อน เปิดแท้งอ่ะ เลนกลางก็เข้านะครับ เห็นปะ อันนี้ชาลอตเขารู้มือนะ เขารีบวิ่งไปบนไปทำก่อนผมละ ผมก็ยังยืนมาคุมเชิงเอาอะไรก็ไม่รู้นะ จริงๆ ลิเลียติ๊กบอกผมแล้วนะครับ โอเค อันนี้ผมก็กลับไปนะ แต่เห็น เออคีร่าเขากลับไปอ่ะ ผมก็เลยแบบอยู่นี่แล้วกัน จริงๆคีร่าเขาต้องยืนอยู่ตรงนี้นะ ต้องเป็นผมที่กลับไปเคลียร์นะครับ แต่ก็นั่นแหละ ไม่เป็นไร เขาไปแล้วก็ให้เขาไปนะครับ ตรงนี้ทางด้านของอาอีเลือกที่จะเปิดเลยนะ ลิเลียพุ่มสวยนะครับ
หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น
โยนบอลเฟียวๆได้อยู่โอ้ย
มาหน่อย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 
ใช่ป่าวะน่ะ ผมว่ารีบโยนไปนะแต่ก็
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ขู่เขาแล้วกันไล่ๆไป อ่าเนี่ยเห็นบ้านเพื่อน คีปเลนบนดันป้อมเราบึ้มไปแล้วนะ อันนี้ผมพลาดจัดนะครับ
ตอนนี้
แล้วก็เดินวนอยู่พักหนึ่งนะครับ ไม่เอาอะไรสักที โอเค อย่างน้อยก็มาไล่ให้เขาตรงนี้ได้นะครับ ชาลอตอยู่ในพุ่มหน้า มันจะมาเล่น carry ผม โอเค สวยครับ ตรงนี้ปิดชาลอตไปได้แล้ว คีล่าเข้ามาตามเก็บลัมเบอร์ให้อีกหนึ่ง อ่ะ แต่ก็โดยรวมก็ยังถือว่าได้อยู่มั้ง โดนดันแพ้นี่โคตรเซ็งนะ
ความเชื่อใจนั้น
อันนี้พลาดอย่างแรงเลยครับเล่น
ราคาแพง
off นี่พลาดพลาดพลาด ต้องทำครีมนะเพื่อน อันนี้ไม่ work เลยนะครับ
ประกบดาบ
อันนี้ผม เอ่อ ตอนเล่นอยู่ก็เริ่มรู้ตัวแล้วนะ โอเค เพราะฉะนั้นทำคลิปกันต่อ แต่คีร่าก็เหมือนจะไม่ไว้ใจผมแล้วนะครับ เลยแบบ
ทุกคนล้วนมีจุด
กูมาทำเองดีกว่า มึงไป teamfight แล้วกัน อะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่ถอยไง ผมเป็น off ผมจะทำหน้าที่ผมอะโอเค คีร่าไล่นะครับ เดี๋ยวไปไล่มันเลยเพื่อน ทำเว็บเติมไฟดีกว่า ก๊อตเราก็ยังไม่ได้กันน่ะ
ก็มันมันตอนเยอะนะ
ตอนนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ไม่มีใครไปโซนเลย แต่ตีมี่ก็กำลังวิ่งไปแล้วแหละ โอเค ไม่มีใครเอานะครับ คีบบนสูงประมาณนึง
มาดิมามามา
จงเตรียมพร้อม
ทันแน่ทันแน่
น่าจะปลอดภัยแล้วมั้ง
สำหรับ ทุกสิ่ง
โอเค ไปแล้วเพื่อน เปิดแล้วนะครับ ตีมี่แทงเป็นทางด้านของกอสเลเยอร์ แล้วให้คาเฟ่ยิงปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ย มันจะมา มันจะมา ผมใส่ ผมใส่แม่งก่อนเลยเนี่ย
ได้อ่า
ปึ้งปึ้ง ปึ้ง ฟิกยัดสวยครับ แล้วเป็นทางด้านของทีมี่ เก็บ เอ่อ กอสเลเยอร์มาได้แล้วชุบดีมากนะ เฮ้ย รอมาหน่อยเพื่อน
น่าออกนะออกนะออกนะ
โอเค คุ้มครับ ยังไงก็คุ้มนะ แลกป่ากันไป เอ้ย เอาละครับ จังหวะนี้มาจับตาดู
เรียงเฟี้ยวเลยว่ะ
หุ้ยแล้วได้คิวด้วย นิดเดียวเลือดเด้งนะนั่นน่ะ ยังไง โอ้โห เกือบเท่แล้วเพื่อน ถ้าได้ทั้งสองตัวนี่ผมจะสู้ฮก เออ แต่ผมก็ใจเขาได้ดีนะ เขาไป เขาไปเข้าขนาดนั้นนะครับ ทั้งที่ได้ God Slayer แล้วนะ อืม ก็เท่ดี เอาโอเค ไปต่อครับ ตรงนี้ตีมี่อยากจะเล่นสุดแต่ผมตามไปไม่ทันนะ
ติ๊กติ๊กเมติ๊ก
โดนล็อกขาด้วย เหมือนเดิมครับ มาทำบนแล้วกันนะ เซตเว็บรอเพื่อนเกิด โอเคดี โหย สกอร์ อาร์ อี โคตรสวย สิบสาม ตายสามนะครับ
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอด
ตอนนี้ถ้าสังเกตไอเทมเขาจะไม่ออก เอ่อ Broken นะครับ เขาออกเป็น เอ่อ spear นะครับ จอเกาะสีทอง ผมก็อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงออกอันนี้นะ เป็นเพราะ Yena หรือเปล่านะครับ ต้องมาชน fighter เพราะส่วนตัวผมเล่น อาร์ อี ผมจะไม่ชอบ Yena มากๆเลยนะ เป็นตัวที่แบบ ไม่รู้สิ สู้ยังไงก็สู้ยากอะ แต่ว่าตานี้ อาร์ อี เขาสู้ผมได้นะครับ
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
เออหรือว่าเรากากก็ไม่รู้
ระวังพุ่มไม้
โอเค ตรงนี้เปิดวงมายังไง โอ้โห ลิเลียสลับร่างแต่ยังโดน damage อยู่แถมโดน stun อีกต่างหากนะครับ ทำให้เสียจังหวะในการเล่นไปประมาณนึง อาจจะต้องถอยกลับมาตั้งหลักใหม่ และคิดดีๆอีกที <laughs> เจ็บเจ็บเจ็บ
ฉันเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
อยากได้คนตีบ้านจุง เอื้อ มันม่วงเราโดนย่อยสลายแล้วนะครับ หายไปละเลนกลางตัวหนึ่ง เดี๋ยวแยกมาทำร่างให้แล้วกัน มาดิ ในนาทีที่สิบเก้า ผมอยากจะรู้ว่าใครมันเจ๋ง อื้อ ต่อให้ใช้ skill เคลียร์ creep ไปก่อนเลยเอา อื้อ กระโดดเข้ามาดิเพื่อน มาเลย เออ ไหวเปล่าวะ อ๋อไม่ลองไม่รู้ โอ้โห แล้วโทรศัพท์แหลก
ล่างล่างล่างระวัง
แต่ยังได้อยู่ครับ โทรศัพท์อายุเยอะ อืด เบ้ง อื้อหือ เอาอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นยัน late ชาร์จ flicker นี่ไม่เคยจะโดน
ตัวเดียวอ่ะ
จ่ารู้อ่ะ
รอก่อนกำลังไป
โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพื่อนๆลองเดามาดีว่าใครไหว ผมกับชาร์ลอตถ้ามีเวลาให้กันมากกว่านี้
ผลไม้พิเศษ เฉพาะในทะเลสาบ
เพื่อนๆว่าใครไหว
ถึงอันดูรา
เออแต่ผมมั่นใจว่าผมไหวนะ แต่เพื่อนๆลองช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับ โอเค ไปต่อครับ แล้วเรียบร้อยครับ ลิเลียโดนเซิร์ฟ ไม่เป็นไรเราเคลียร์กลางไปนะครับ คีร่าก็แยกทำบนนะ อาจจะต้องมีลุ้นพี่ก๊อตตัวที่สองนะครับ อย่างเงี้ย ตัวแรกจบไม่ได้ละ
มันมีติ๊กกันนะ
ฉันขอบัฟนะ
ขึ้นป้อมสองก็ยังไม่ได้อะ คิดดูดิ ทีมเขาต้องกันดีขนาดไหนอะ เกิดทันอยู่ โอเค ก๊อตตัวที่สองจริงๆแหละ อืม ระหว่างนี้ก็อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนั้นเพื่อนเราต้องคอยมาทำคลิปนะ เราต้องรู้ตัวเอง ก็มาดิ อีกรอบก็ได้ไม่มีปัญหาเบงบือบาง
ล่างล่างดูล่างตอนตอนตอนมาตอน
อื้อ
ค่อยมา
มาดิให้สอง มีของให้สี่ โอ้ยไปแล้วจ้ะ
ultimate
ดีนะครับ มีตีมี่มาทันนะ เขาเลยถอยๆกันไป โอเค จังหวะนี้รีเลือดวิ่งก๊อตนะครับ timing โคตรเป๊ะ มันก็ไม่เป๊ะขนาดนั้นหรอก แต่ก็โอเคอยู่
บ้านก่อน
ต่อไปครับ
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
วิ่งก๊อตวิ่งก๊อต ไอเทมก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อน ดาบ spear ดาบอึด
โจมตี
สะท้อน ดาบแดง อืม ก็ตัวนี้ไอเทมมันหลายเซตหลายแบบมากนะครับ แล้วแต่ตาแล้วแต่ฮีโร่เลยนะ ตัวนี้ไอเทมไม่ตายตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์อีกสัก wave แล้วกันนะ ดูถ้าเขาจะเชิงกันอีกพักหนึ่งเลยแหละ ถ้าให้ผมไปยืนแบบเมื่อกี้ก็ค่อนข้างสูญเสียเวลาไปเปล่าๆ เพราะฉะนั้นผมจะทำ wave อีกสักหนึ่งชุด แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบนะครับ ทุกครั้งที่ผมแยกมาทำเลนมันจะต้องบวกนะ ไม่ใช่แค่ตานี้นะ มันเป็นทุกตา
ผลไม้พิเศษ
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะไปแล้วกันนะครับ
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ถ้าทีมเราเสีย
ของอันโดรา
เราก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ โอเคแลกได้ไหม อ่ะได้อยู่ แลกกันไปนะครับ อย่างละหนึ่ง ตรงนี้มองว่าเปิดได้นะ ถ้าจะเปิดจริงๆอ่ะ เนี่ยผมว่าถ้าเดินมาเลยพร้อมผมอ่ะ ทัน แต่นี้ผมก็ซุ่มด้วยแหละ ไม่ได้ตี ไม่ได้ติ๊กบอกใคร
ทุกคน
เขาก็เลยอาจจะแบบอยากเอาป้อมมากกว่านะ อันนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ แยกย้ายสลายโตดีกว่าเพื่อน
ฉันจะไปเลนโจมตี
เดี๋ยวเคลียร์คลิปล่างแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็แวะไปเติมเลือดนะ ฝากคนโซนไว้นะครับ อย่าทิ้งขาดนะ ไม่งั้นนี่โดนลาดมาจะร้อง
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
โอเคเคลียร์ล่างเรียบร้อยอะ เติมเลือดแพลบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คีร่าเขาก็เก็บคีปหาเลือดตัวนี้ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับ เอาบัฟด้วยพอดีเลย ติมี่ยังคงยืนโซนให้อยู่นะแต่ว่าลัมเบอร์นี่ไล่สุดเอาสุดเหมือนไวโอเลตจะเปิดแล้วหรือเปล่า
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
ยังไงเปิดอยู่ปะ อ่ะไม่เปิดนะครับ แล้วคีร่า shutdown ทางด้านบอนนี่มาได้ อันนี้เปิดเลยเพื่อน ยังไงเขาก็ น่าจะเทไปทางขวาหนักๆเลย
ถอย
อ่ะแต่เหมือนจะเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องต้องไปหาเล่นแบบชวนชวนตีอ่ะเออ ไม่งั้นเขาจะมามายุ่งนะครับ อ่ะแต่ถ้าถอยไปขนาดนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละเพื่อน งั้นขอนะ โอเค เลนล่างก็ให้คีร่าเขาคุยกันไปนะครับ กับเอาอีกคิดว่าน่าจะไหวแล้วแหละ มาตามหน่อยเพื่อน ยืนอยู่ได้อยู่ กันเช้าอย่างเงี้ยโหแหลกนิดนึง เอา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  แหลกแหลกแหลก skill มั่วซั่วจัด
ยังไม่พร้อม
โอเคสวยนะ หูยคาเฟ่นี่เลือดนักสู้จริงๆว่ะตอนนี้ อ่ะ
ชุบนะ
มาเติมเลือดเรียบร้อยนะครับ ไปไปเติมมันดีกว่าไปเติมเพื่อนกันดีกว่า
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอด
น่าจะได้จบแล้วนะ มันยี่สิบสามนาทีจะยี่สิบสี่แล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะปวดนิ้วประมาณนึงแล้วตรงนี้เออ
ตรงนี้ฟิกแล้วเมดมันฟิกแล้วเมดมันฟิกแล้ว ตายใหญ่ตาย
มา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 ชนให้อยู่เพื่อน มายิงเลย สบายแล้วอย่างเงี้ย หมดละ
อย่างนี้จบได้อย่างนี้จบอ่ะ
ไปครับเรียบร้อย ทีมี่มีชุบด้วย มองว่าโอกาสที่จะจบอย่างนี้ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อ้าวเรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี ฝ่ายกดยอมแพ้ให้อย่างนี้ก็ไม่ยาก โอเค รู้ครับ รู้ว่ามันจะต้องมอบแล้วก็ต้องมอบนะ ดีละที่ไม่ฝืนสู้อ่ะ อ่ะ แล้วก็เป็นทีมเรานะครับ ที่สามารถคว้าชัยชนะในตานี้มาได้ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตาที่เหนื่อยมากๆนะ ยี่สิบสี่ นาทีได้มั้งกว่าๆ อืม God Slayer สองตัว ไปดูกันดีกว่าครับว่า Yena ผมจะ ได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่า นี่ เอาเข้าให้แล้วไง เจยีน่าผม เอาโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ เลิฟๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ